X-Team Entertainment Learning และบ้านคนตัวเบา ร่วมกับผลิตภัณฑ์โลแลนด์เสนอ
ความจริงอยู่ตรงหน้า แค่หลับตาก็เห็นชัด ความคิดที่ฟุ้งจัด ก็สว่างกระจ่างใจ ความสุขที่ไขว่คว้าใช้ปัญญาชี้ทางไป เข้าใจความจริงได้ เบาสบายไม่หนักเลย คนเข้าใจความจริง ชีวิตเป็นสิ่งเบาสบาย มาเป็นคนตัวเบา ชีวิตคุณจะสบาย มาเป็นคนตัวเบา ชีวิตคุณจะสบาย
ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจของนิตยสารตัวเบาที่แจกฟรีเป็นธรรมทานในโรงพยาบาลทั่วประเทศ และได้รับความนิยมจากท่านผู้อ่านมาจนถึงทุกวันนี้ จากเรื่องราวดีๆในหนังสือที่ถูกเปิดอ่านผ่านสายตามากว่า หนึ่งแสนเล่ม บัดนี้ท่านผู้ชมจะได้ตัวเบาสบายไปในอีกรูปแบบหนึ่ง ที่ทางรายการพร้อมถ่ายทอดเรื่องราวดีๆในอีกรสชาติที่อัดแน่นไปด้วยเนื้อหาความบันเทิงในวาไรตี้ที่ดูแล้วคุณผู้ชมจะตัวเบาสบายอย่างมีความสุขกันทุกตอนครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนตัวเบาครับ รายการที่มุ่งมั่นตั้งใจเสมอครับที่ให้คุณผู้ชมเข้าใจความจริง เพื่อมีชีวิตที่เบาสบายครับ สัปดาห์นี้รายการจะมาพูดถึงเรื่องราวของลูกกตัญญู น่าจะเหมาะสมกับโอกาสที่ใกล้ๆจะถึงวันแม่กันแล้วนะครับ จะมีลูกกตัญญูได้ยังไงครับ ถ้าเราทุกคนไม่มีแม่ และสิ่งที่ผมอยากให้คุณผู้ชมได้รับชมต่อจากนี้ เป็นกรณีพิเศษสุดๆเลยนะครับ ตั้งใจรับฟัง ใช้หัวใจฟังว่าเพลงบทเพลงนี้บอกอะไรกับเรา ขอความกรุณาเลยนะครับคุณผู้ชม เชื่อผมสักครั้งเถอะครับ ค่อยๆหลับตา และไม่ต้องดูรายการครับ แต่ตั้งใจฟังเพลงนี้ไปพร้อมๆกับผมครับ
หลับตาเบาๆนะครับ แล้วก็นึกถึงร่วมกันภาวนากับเสียงเสียงคุณติ่งนะครับนึกถึงผู้ที่มีพระคุณกับเราที่ทำให้เรามาอยู่ที่นี่แล้วก็ได้ได้ทุกอย่างในชีวิตนะครับ ลองหลับตาด้วยกันนะครับ
พระอรหันต์ที่จำพรรษา อยู่ในชายคาบ้านเดียวกัน ลืมตาก็เห็น หลับตาก็เห็น เป็นใครกัน กราบพระ อรหันต์ทันใด ได้บุญทันที อะ หังมาตาปิตุนัง ปะเทวันทามิ อะ หัง มาตาปิตุนัง ปะเทวันทามิ ข้าพเจ้าขอกราบแทบเท้าทั้งสอง ของคุณพ่อ และคุณแม่ พระอรหันต์ ที่จำพรรษา อยู่ในชายคา บ้านเดียวกัน ลืมตาก็เห็น หลับตาก็เห็น เป็นใครกัน กราบพระอรหันต์ทันใด ได้บุญทันที
จบครับ
ถ้าคุณผู้ชม อยากเห็นภาพเพลงนี้ ไปดูตอนรีรันเอานะครับหรือจะไปเปิด YouTube ดูก็ได้นะครับกับรายการคนตัวเบาแต่คุณผู้ชมครับเนื้อหาในบทเพลงสั้นๆเรียบง่าย บอกอะไรซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของลูกทุกคนบ้างครับ เรามีพระมากมาย เรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราบูชากันมากมาย แต่คนหลายๆคนลืมไปว่าเรามีพระอรหันต์ในบ้านของเรา ท่านจำพรรษาท่านอยู่กับเราทุกวัน ใครที่อยู่ใกล้แม่ตอนนี้ผมอยากให้คุณกอดแม่แน่นๆเลยนะครับ แล้วเราไปก้มลงกราบเท้าท่าน ในวันโอกาสดีๆ หาโอกาส ที่จะปฏิบัติท่าน ล้างเท้าท่าน ผมเคยเจอผู้ใหญ่ใจดีคนหนึ่งบอกผมเลยนะครับว่า ในวันแม่เนี่ยเขาจะล้างเท้าแม่ แล้วเอาน้ำที่ล้างเท้ามาดื่มกินด้วย ฟังแล้วมันดูอาจจะเหมือนกับ บ้าหรือเปล่า แต่คุณลองทำดูสิครับ จะซึมซับถึงความกตัญญูเมื่อเราก้มลงกราบเท้าแม่ทุกครั้งเรานำส่วนที่สูงที่สุดของเราไปสัมผัสส่วนที่ต่ำของท่าน และทุกครั้งที่ท่านกราบท่านได้อะไรครับผมได้ทุกครั้งเลย แม้กระทั่งตอนนี้แม่ผมจะอัลไซเมอร์ไปแล้ว แต่ผมได้ทุกครั้งเลย ได้คำอวยพรได้การลูบหัว และเมื่อเรากตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดาของเรา ต่อพระอรหันต์ของเราที่บ้าน ไม่มีทางเลยครับที่ชีวิตคุณจะตกต่ำ ความกตัญญูกตเวที เป็นคุณสมบัติอันสำคัญยิ่งสำหรับนักพัฒนาและผู้ปรารถนาความเจริญก้าวหน้าทุกคน พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สนับสนุนโดย King Stella หอมฟิน หอมนาน
มาเป็นคนตัวเบา ชีวิตคุณจะสบาย
เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมาได้มีการจัดกิจกรรมวันคนตัวเบาครั้งที่สองขึ้นเนื่องในโอกาสวันสถาปนาสถาบันโรคทรวงอกโดยชมรมแสงธรรมและบ้านคนตัวเบาโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อมอบธรรมะเป็นโอสถทิพย์และหารายได้มอบให้แก่สถาบันโรคทรวงอก โดยได้อาจารย์อำนาจทัศนียกุลคอลัมนิสต์ตำราตัวเบารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการเริ่มกิจกรรมด้วยการสนทนาเวทีธรรมในโครงการดอกไม้ใจสัญจรครั้งที่แปดโดยพระครูสังฆกิจพิมลผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดชลประทานรังสฤษดิ์ร่วมกับคุณดินป่าและคุณนภาจีวันขึ้นมามอบเสียงเพลงแห่งธรรมให้กับผู้ร่วมงาน รวมทั้งยังมีคุณพศินอินทวงศ์มาร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนมุมมองเรื่องธรรมะฉบับย่อๆให้กับท่านผู้ฟังอีกด้วย ตามด้วยกิจกรรมร่วมเจริญพระพุทธมนต์และถวายภัตตาหารเพลให้กับพระทั้งเก้ารูป โดยได้รับเกียรติจากคุณตั้มวิชยะจารุจินดาและคุณร็อกกี้สุรบดินทร์สมบัติเจริญขึ้นมารับหน้าที่พิธีกรดำเนินกิจกรรมในช่วงต่อไป กับกิจกรรมการสาธิตวิธีการล้างผักจากผลิตภัณฑ์น้ำยาล้างผักเวจจี้นอกจากนี้บรรณาธิการนิตยสารตัวเบาฟรีก๊อปปี้คุณก้อยสุขวสาทัศนียกุลและน้องเอ็กซ์จิรายุเอี่ยมอภิชาติยังได้มาสาธิตวิธีการทำอาหารเพื่อสุขภาพแสนง่ายและรสชาติอร่อยงานนี้ท่านผู้มาร่วมงานได้ชิมกันทั่วหน้าตบท้ายด้วยอาหารกลางวันก๋วยเตี๋ยวแสนอร่อยจากชมรมสานฝันปันโอกาสที่พร้อมใจกันมาแบ่งปันความสุขให้กับทุกท่านถึงโรงพยาบาลแบบอิ่มบุญอิ่มกายอิ่มใจกันทั่วหน้า ต้องขอบคุณทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องทั้งพระครูสังฆกิจพิมลและคณะพระสงฆ์จากวัดเชิงเลนสถาบันโรคทรวงอกท่านผอ.แพทย์หญิงวิพันธ์สังคหพงศ์และชมรมแสงธรรมผลิตภัณฑ์โลแลนด์คิงสเตลล่าน้ำยาล้างผักเวจี้ยาหม่องตราถ้วยทองและเจ้าภาพที่ร่วมสนับสนุนหนังสือฟรีก๊อปปี้ทุกท่าน หากโรงพยาบาลไหนอยากให้มีการจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ติดต่อกลับมายังรายการได้นะครับ
มาเป็นคนตัวเบา ชีวิตคุณจะสบาย
และเพื่อยืนยันคุณธรรมความดีงามของความกตัญญูที่จะส่งผลต่อชีวิตผู้คน อย่างเรียกว่าเห็นกันชัดๆผมมีเรื่องราวของเด็กหนุ่มคนหนึ่ง เขาเป็นเด็กที่เรียนเก่งมาก ประสบความสำเร็จตั้งแต่ยังหนุ่ม สามารถสร้างความสำเร็จให้กับเด็กรุ่นน้องๆเขาต่อไปอีกด้วยครับ เขาทำหน้าที่ให้ความรู้ ถ่ายทอดความรู้ โดยเขามีคุณธรรมประจำใจที่สำคัญดูแลเขา เขาเป็นลูกที่กตัญญูต่อมารดา และเขาบอกกับพวกเราเลยครับว่า ทุกวันนี้ที่ชีวิตเขางดงามได้เนี่ยมีความกตัญญูเป็นพื้นฐานครับ ขอเชิญคุณผู้ชม รับชมเรื่องราวของลูกกตัญญู สุภเลิก สกุลชัยพรเลิศ หรือคุณครูซุปเค ขวัญใจน้องๆ ที่ต้องการจะพัฒนาตัวเองด้านคณิตศาสตร์ครับ พ่อแม่ไม่ต้องกังวลนะ เดี๋ยวลูกจะปลดหนี้ให้เอง ลูกจะสร้างบ้านสวยๆ ให้พ่อแม่อยู่ และจะส่งให้พ่อแม่ไปเที่ยวรอบโลกเลย คอยดูสิ นี่คือคำพูดของเด็กคนหนึ่งที่พูดไว้ในวันที่ครอบครัวยากจน และมีแต่ภาระหนี้สิน วันนี้คำพูดนั้นเป็นจริงแล้วครับ เขาทำได้ เขาประสบความสำเร็จ และมีมากกว่าที่เคยพูดไว้ เพราะความกตัญญู กตัญญูเปลี่ยนชีวิต สุภเลิก สกุลชัยพรเลิศ หรือคุณครูซุปเค คุณครูซุปเคครับ ก่อนจะมีเป็นคุณครูเนี่ยได้แรงบันดาลใจอะไรมา
คุณแม่ครับ คุณแม่จะเป็นคนที่ชอบสอนมากเลยนะครับ
เหรอครับ
แล้วก็คุณแม่เขาเปิดเนอร์เซอรี่ครับ หลังจากที่สอนไปสักระยะหนึ่งเนี่ย แล้วเด็กที่อยู่ในเนอร์เซอรี่เนี่ยประสบความสำเร็จมีความสุขในการเรียน
อืม
ก็คุณแม่เขาก็อยากจะเสียภาษีให้ถูกต้องตามกฎหมาย
อ่าทำแล้วดี ใช่ใช่
ก็เลยไปยื่นที่กระทรวง กระทรวงมาตรวจบอกว่าไม่ให้เปิด เพราะไม่มีวุฒิการศึกษาเหตุผลเพราะคุณแม่เนี่ยท่านจบป
อืม
เจ็ด
คือคนสอนนะไม่มีวุฒิ
ไม่มีวุฒิการศึกษาก็จบเลยครับ
อืม
ก็ร้องไห้ผมก็เลยว่าผมก็เลยไปไปบอกคุณแม่ว่าไม่ต้องห่วง เดี๋ยวโตขึ้นเดี๋ยวสอนให้เอง
นี่โห
<laughs> ประมาณนั้นนะครับ
ตั้งแต่เด็กๆเราก็สอนเพื่อนเลยใช่ไหมในชั้นประถม
ใช่ครับ ก็ชอบสอนอยู่แล้วด้วย แล้วเราก็รู้สึกว่าเออเราก็ไม่เห็นจำเป็นต้องหวงความรู้อะไรเลยครับ
อืม อ๋อ
เรายิ่งสอนเรายิ่งเก่ง
ครับ
ของหลาย ๆ อย่างให้แล้วมันหมดถูกไหมครับแต่ความรู้นี่ยิ่งให้ยิ่งได้
ใช่ครับ
ด้วยความที่ชอบสอนเนี่ยผมก็เลยคิดว่ายังไงเราก็จะสอน ผมก็เลยกลับไปขอพ่อแม่ว่า แล้วถ้าเกิดจะไปสอนเพื่อตอบแทนบุญคุณโรงเรียนที่ตัวเองเนี่ยเคยเรียนมาจะได้ไหม
อืม
มันก็เป็นเรื่องประหลาดนะครับ ถ้าสอนหาเงินเนี่ยไม่ให้ แต่ถ้าเกิดสอนเพื่อตอบแทนบุญคุณเนี่ยพ่อแม่ให้
อืมอืม <laughs> เยี่ยมเลย
เราก็เลยเราก็เลยได้สอนได้สอนตอบแทนบุญคุณโรงเรียนที่ที่เราที่เราเคยศึกษามาก็ไปเปิดโครงการโอลิมปิกไปช่วยเขาครับ
เออครับ ครับ
เพราะเราไปแข่งคณิตศาสตร์โอลิมปิกใช่ไหมครับ
อืม อืม
เรารู้สึกว่าตอนที่เราจะได้เนี่ยมันยาก ก็เลยไปช่วย ก็ไปเปิดโครงการก็เป็นไปได้ด้วยดี เสร็จแล้วเนี่ย
อืม
พอถึงตอนปีสามจริงเนี่ยมันเศรษฐกิจมันตก เพราะมันก็ตั้งแต่ปี สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง ตอนช่วงเวลานั้นนะ
ต่อเนื่อง
ผมก็เลยคิดว่าถ้างั้นแล้วเนี่ย ขอสอนอีกรอบหนึ่งตอนนั้นคุณแม่ให้สอนละตอนปีสามเราฝึกงานนะครับแล้วพอเราฝึกงานเสร็จก็ฝึกงานเสร็จปุ๊บหลังเลิกงานก็ต้องนั่งมอเตอร์ไซค์ข้ามสะพานแม่น้ำอะไรมาแล้วเพื่อกลับมาสอนแล้วก็เตรียมงาน ถึงตีสองสอนไปแป๊บหนึ่งคนก็เริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นก็ก็จากที่เคยสอนตาม
อืม
ตามโต๊ะแป๊บเดียวก็มาสอนที่บ้าน
อืม
ที่ว่าตอนสอนที่บ้านไปเนี่ยสอนแล้วคนเยอะครับ ก็มีคนโทรมาแกล้งสั่งพิซซ่าสั่งนู่นสั่งนี่มาทีหนึ่งสิบถาดยี่สิบขามากวนนะครับมากวน
คือมากวน มากวน อย่างเงี้ยเออ ๆ
ก็เป็นอุปสรรคเล็กๆน้อยๆคราวนี้ก็มีอุปสรรคใหญ่คือเขาก็ไปบอกกระทรวงให้มาตรวจด้วยความที่ว่าตอนเด็กๆเนี่ยเราเคยถูกสั่งปิดเนสเซอรี่มาก่อนตอนนั้นนะครับที่เล่าให้ฟังนะครับ
ตอนเนิร์สเซอรีมาก่อนแล้วเออ ครับ
ก็เราก็อยากทำทุกอย่างให้ถูกต้องตามตามกฎหมายอยู่แล้วเราไปยื่นมาก่อนล่วงหน้าแล้ว
ครับ อืม
พอกระทรวงมาปุ๊บกระทรวงจ้าเอ๋อ้าวเธอนี่
อืม
อ้าวแล้วก็มาคุยกันสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยครับเสร็จแล้วเนี่ยอุปสรรคทั้งหลายเนี่ยถ้าเราไม่รู้สึกว่ามันคืออุปสรรคเราไม่จมไปกับปัญหาและความทุกข์เนี่ยครับเราเรียนรู้มันเนี่ย
อืม
มันทำให้เราผลักดันให้เราก้าวหน้าขึ้นแทนที่เราจะสอนอยู่ที่บ้านเราเขาฟ้องเราเขาไปฟ้องใช่ไหมมันทำให้เราไปที่เอ่อเอ่อใกล้ๆสยามเร็วขึ้นแล้วมันเติบโตยิ่งขึ้นขยับเร็วขึ้นก็ได้ไปเช่าที่อ่าข้างสยามอาคารยูนิคอร์ดสะพานหัวช้าง
อื มๆ ๆ ๆ ขยับเลยขยับเลย ไปตรงนู้นเลย
ไปตรงนั้นเลยประมาณเอ่อเช่าไปได้สองปีเขาให้สัญญาสามปี
ครับ
สองปีปุ๊บเราก็จะไปขอต่อสัญญา
ครับ
เจ้าของตึกก็บอกว่าเขาจะเอาไปทำเป็นโรงแรมร่วมกับธุรกิจของญี่ปุ่น
อืม
คุณแม่ผมก็บอกว่าถ้าเกิดเขาต้องการใช้ตึกตอนนี้เลยเนี่ยเราก็ควรจะออก
อืม
เพราะว่าเขาได้ให้โอกาสเราในการมาเปิดที่นี่
โอ้โฮคุณแม่คุณแม่โอ้โฮกตัญญูสำนึกบุญคุณ
นี่กฎของการสำนึกบุญคุณนะครับคุณแม่นะครับ ผมก็โอเคอ่ะก็ตามนั้นก็ตามนั้นอ้าวแต่ใจมันก็หายแป้วเหมือนกันนะครับ
อืม
คือมันกำลังไปได้ด้วยดีครับใช่ไหมครับ
มันจะไปก่อร่างสร้างตัว กำลังเข้าที่
อุตส่าห์ลงทุนในการตกแต่งอะไรเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยมันกำลังไปได้ด้วยดีโอเคในเมื่อคุณแม่ผมกับผมแล้วก็ในครอบครัวก็ตกลงกันตามนี้
อืม อืม
เราก็เลยไปหาที่ที่ใหม่จับพลัดจับผลูไปก็ได้ที่ที่สีลมครับ
อืม
แต่ตอนนั้นเนี่ยเราไม่ได้มีตังค์ไงครับ
ครับ
เราเพิ่งแบบใช้เงินไปหมดจากการเปิด center ไปแล้วก็ผ่านมาสองปีก็มีมีเงินอยู่นิดเดียวเองแต่ต้องกู้อีกตั้งเกือบหกสิบล้านนะครับเราก็ต้องไปกู้ธนาคารสิครับ
อืม
ตอนที่เราเจอผู้ปกครองผู้ปกครองที่เป็นเอ่อเอ่อในธนาคารก็บอกมากู้เลยมากู้เลยอะไรเงี้ยไอตอนเอาเข้าจริงมันไม่ง่ายขนาดนั้นธนาคารเขาก็เขาก็มีการปกป้อง
อืมๆ
protect ตัวเองแถมเศรษฐกิจเพิ่งตกเพิ่งฟองสบู่เพิ่งแตก
ใช่ครับ
เขาก็ให้กู้ยากเขาเลยว่าแล้วเขาก็มองออกเลยว่าธุรกิจเนี้ยทำคนเดียวถ้าคุณล้มไปทำยังไงประมาณว่าถ้าคุณตายไปทำไงอะไรประมาณนี้ครับ
ความเสี่ยงอยู่ที่ตัวคุณอืม
เขาเลยให้เราไปทำประกันก่อนที่จะกู้ผมนี่วิ่งเข้าหาประกันเลยครับทำประกันหน่อยสิเอาเลยมาเลยจะทำเท่าไหร่
ขอทำประกันหน่อย
ประมาณหกสิบล้านเขาบอกหกสิบล้านเหรออะไรประมาณนี้ครับเสร็จแล้วเขาก็ทำเรื่องยื่นเสนอไปเลยไปไปมาเนี่ยเขาก็เลย
ฮะ
reject กลับมาบอกว่าชีวิตของคุณเนี่ยมีค่ามีค่าไม่ถึงแค่นี้
อ
ประมาณว่าชีวิตเราด้อยค่านั่นเอง
ืม คือหน้าอย่างเนี้ยเหรอหกสิบล้านหน้าอย่างเงี้ยนะ
หน้าอย่างเงี้ยหกสิบล้านเหรอ เอาไปสักแบบ
เด็กๆอย่างเงี้ยเหรอเออเออ
ก็ประมาณสักสองล้านสามล้านก็พอแล้วประมาณนี้ครับก็ก็อดทำอยู่ๆเนี่ยญาติคนหนึ่งก็โทรมาก็เป็นญาติที่มีฐานะโทรมาถามว่าเออไปกินข้าวกันไหมแม่ผมบอกว่าโอ้ไม่ได้ไม่ได้กำลังยื่นเรื่องทำเรื่องขอกู้ธนาคารอยู่อะไรประมาณแบบนี้ครับก็ญาติบอกมากู้กับเขาสิ
ครับครับ อืม อืมอืมอืม เออกูว่าสิ
ซึ่งการกู้มันไม่ใช่ง่ายนะครับ
อืม
ทั้งหกสิบล้านนะครับมีที่ดินค้ำก็จริง
ใช่ อืม
มีตึกค้ำก็จริงเพราะว่าเดี๋ยวพอเราสร้างตึกถูกไหมครับ
อืม ครับ
แต่ประเด็นคือว่าใครเขาจะไว้เนื้อเชื่อใจให้เรามาตั้งหกสิบล้านแล้วทำไมญาติเขาถึงไว้เนื้อเชื่อใจเรา
อืม
เหตุผลเพราะว่าสิ่งที่ผมทำคือว่าผมมีเงินเท่าไหร่ผมให้พ่อแม่หมด ญาติเขามองแล้ว
เห็นไอ้เด็กคนนี้มันใช้ได้
เด็กคนนี้มันกตัญญู ถ้ากตัญญูมันต้องไม่โกง
อืม
ใช่ไหมครับศีลธรรมคุณธรรมต่างๆมันจะมาช่วยเราตอนนี้ เด็กคนนี้มันไม่ไปดื่มเหล้าตอนดึก
อืม
ไม่สูบบุหรี่
ครับ
มันไม่เป็นมะเร็งตับตายแน่
ไม่คล้องแวะอบายมุข
อ่าไม่พ่อไว้ใบมุกไม่ไปเที่ยวผับไม่เจออุบัติเหตุตายแน่เขาก็ดูเราทุกอย่างโดยภาพรวมไหมครับ
อืม
เขาถึงตัดสินใจให้เรากู้ได้ถ้าวันนั้นผมดื่มเหล้าแล้วไปเที่ยวผับบ้างตามภาษาวัยรุ่นอาจจะไม่ได้เที่ยวหนัก
อืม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 ไปไกลเลยใครจะไปเสี่ยงกับแก
ก็ไปไกลๆเธอไปกู้กับธนาคารสิ
ก็คือขาดธรรมะก็ไม่ได้สิ่งดีๆแบบนี้
ถูกไหมครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยเราทำดีไว้เถอะวันหนึ่งเนี่ยความดีมันจะส่งผลแล้วกุศลทั้งหลายจะมาช่วยเราในวันที่เราเจออุปสรรคและอุปสรรคเนี่ยมันก็เป็นอุปสรรคเรียกว่าเป็นอุปสรรคท้ายๆแล้วแล้วก็เปลี่ยนชีวิตเราให้กลับมาเป็นซุปเคเซ็นเตอร์ทุกวันนี้
อืม อืม ตอนนั้นอายุเท่าไหร่นะหกสิบล้านเนี่ยนี่ยี่สิบนิดๆเองอะบวกสองปีอะเออคุณซุปเคครับทุกวันนี้คุณซุปเคในฐานะคุณครูที่มีลูกศิษย์ลูกหานับหมื่นๆเลย
ยี่ยี่สิบนิดๆประมาณนั้นนะครับครับ
อยาก บอกพ่อแม่ทุกคนเนี่ยว่าจะเน้นสร้างลูกเนี่ยจะเน้นสร้างลูกเก่งหรือลูกดีดีครับ
สร้างลูกดีก่อนดีกว่าครับคนเก่งมันมีอยู่แล้วในตัวครับ แต่หาให้เจอก่อนครับ
อืม
ถ้าเกิดเราไปเก่งตามโลกสมมุติคนอื่นสอบติดหมอติดวิศวะ
ครับ
เราก็อยากให้ลูกเราได้เป็นอย่างนั้นด้วยเนี่ยระวังนะครับความเก่งที่ซ่อนอยู่ในตัวเขาเนี่ยจะหายไป ถูกกลบใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะต้องสร้างลูกให้เป็นคนดีก่อน
อืมอืม
แล้วก็ค่อยๆค้นหาว่าเขามีความถนัดด้านอะไรแต่ละคนหาตัวเองให้เจอซึ่งพ่อแม่เนี่ยเด็กเนี่ยเขาเขาต้องการกำลังใจจากพ่อแม่
อืม
ดังนั้นเนี่ยพ่อแม่ต้องเป็นส่วนร่วมช่วยประคับประคองลูกให้เขาได้หาตัวเองให้เจองั้นแล้วเนี่ยพอดีเสร็จปุ๊บหาตัวเองเจอปุ๊บเป็นคนเก่งด้วย
ครับ
perfect คราวนี้แหละก็ก็ได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข
สนับสนุนโดย น้ำมันงาจีนตรามังกรคู่หอมทุกหยดได้รสงาแท้
มาเป็นคนตัวเบา ชีวิตคุณจะสบาย มาเป็นคนตัวเบา ชีวิตคุณจะสบาย
ช่วง ตำราตัวเบา ช่วงตำราตัวเบาฉบับลูกกตัญญูวันนี้ ผมก็จะพูดถึงความรัก ความรักที่ผมมีต่อผู้หญิงคนหนึ่งครับผมไม่ได้มาเริ่มต้นรักผู้หญิงตอนผมเป็นวัยรุ่นหรือเป็นวัยผู้ใหญ่แล้วก็จีบสาวนะครับเพราะผู้หญิงคนนี้ คือผู้หญิงคนแรก ที่เมื่อดวงตาผมมองเห็นภาพ เธอก็อยู่ตรงหน้าผม และทุกวันนี้ เธอก็อยู่ในใจผม และผมก็มั่นใจเหลือเกินว่าผมก็อยู่ในดวงใจเธอ เธอเฝ้าดูแลผมตั้งแต่ผมยังช่วยตัวเองไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลย จนถึงวันนี้ผมก็มีโอกาสได้ดูแลเธอในวัยที่ร่วงโรย แน่นอนครับ เราทุกคนไม่สามารถจะมีชีวิตอยู่ได้แน่ ถ้าเราไม่มีแม่เป็นผู้ให้กำเนิด และผู้หญิงที่น่ารักที่สุดในโลกของผมก็คือคุณแม่ของผมครับ และในโอกาสวันแม่ปีนี้ บรรดาลูกกตัญญูทั้งหลายครับถ้ายังนึกไม่ออกว่าจะมอบของขวัญ อะไรให้กับคุณแม่ คอลัมนิสต์คนหนึ่งของ หนังสือตัวเบาของเราครับจะมาบอกวิธีกับท่านครับว่า สิ่งที่ลูกๆควรมอบให้แม่มากที่สุดเพื่อเป็นของขวัญที่ทรงคุณค่าคืออะไรเชิญรับชมครับ
อยากจะให้ของขวัญอะไรแม่ ธรรมะเนี่ยแหละ คือเขาต้องมีธรรมะเป็นของตัวเอง คือมนุษย์ทุกคนนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่แต่แม่ผม คือถ้าเรารักใครเนี่ย เราต้องกลับมาถามอะว่าเอ้ยสิ่งที่ให้เขาได้ดีที่สุดมันคืออะไร บางทีมันอาจจะไม่ใช่เงินไม่ใช่อะไร แต่ว่า ไอ้ความ สงบสุขไอ้ความสุขทางใจอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องของแต่ละคน ถ้าเขามีธรรมะมี อะไรเป็นของตัวเองมีมีเขาก็คือเขาก็มีเครื่องมือสำหรับจะอยู่รอดของเขา ถ้าถามว่าให้อะไรก็อาจจะให้โอกาสให้เขาไปได้มีธรรมะของตัวเอง เปิดโอกาสพยายาม อำนวยความสะดวกในสิ่งที่จะทำให้เขาได้ความรู้ชิ้นเนี้ย เข้ามาอยู่ในในจิตใจตัวเอง เพราะว่าอันเนี้ยมันเขาจะได้แบบเอาตัวรอดไปทุกภพทุกชาติทุกอะไรหรือไม่เกิดก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่ เออซึ่งไอ้สิ่งนี้ผมก็ดูแลไม่ได้ ใครก็ดูแลไม่ได้ ทุกคนดูแลตัวเอง
คุณผู้ชมรู้แล้วใช่ไหมครับ ว่าของขวัญอะไร ที่ลูก ควรจะมอบให้แม่มากที่สุดและของขวัญนี้ไม่ใช่ของขวัญที่เรามอบแล้วจะจบแค่ในวันแม่นะครับเป็นของขวัญที่เราต้องหมั่นมอบให้ท่าน และถ้าใครยังนึกไม่ออกว่าโอ้โหอะไรกันเนี่ยจะต้องมอบธรรมะให้แม่เลยเหรอฉันยังชีวิตฉันยังยังชิลฉันไม่ได้อะไรต้องเข้าวัดเหรอตักบาตรทำบุญฉันก็ทำอยู่แล้ว ผมอยากให้คุณผู้ชม มอบธรรมะแบบที่มีคุณค่าและเป็นธรรมะที่ทำให้แม่ของเรา ได้พบความจริงในชีวิตอย่างชัดเจนขึ้น ปิดท้ายช่วงตำราตัวเบาเช่นเคยครับขอชวนคุณผู้ชมร่วมสนุกกับรายการกับผลิตภัณฑ์ Lowland Nature Code แชมพูปิดผมขาวเปิดความหนุ่มสาวด้วยธรรมชาติครับ คุณผู้ชมรับชมมาถึงวินาทีนี้ผมขอตั้งคำถามว่า สำหรับหน้าที่ลูก ที่ดีคืออะไรครับ ระหว่างคำตอบที่หนึ่งกตัญญูคำตอบที่สองเนรคุณ ถ้าทราบคำตอบแล้วส่ง เอส เอ็ม เอส มาร่วมสนุกกันได้เลยครับและผู้โชคดีที่ตอบถูกก็รับไปเลย แชมพูปิดผมขาวโลแลนเนเจอร์โค้ดและ gift set จากผลิตภัณฑ์โลแลนและแน่นอนครับ gift set จากยุวพุทธิกะสมาคมแห่งประเทศไทยครับ รับไปเลยทั้งสองอย่างครับ และนี่คือเบอร์โทรผู้ร่วมสนุกตอบคำถามในช่วงตำราตัวเบาทาง เอส เอ็ม เอส กับทางรายการเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับ สนับสนุนโดย Lowland Nature Code แชมพูปิดผมขาว เปิดความหนุ่มสาวด้วยธรรมชาติ รายการคนตัวเบาวันนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับคุณผู้ชมครับหวังว่าเนื้อหาตลอดรายการคงทำให้คุณผู้ชมได้รับประโยชน์ต่อจิตใจคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ และก่อนจากกันไปในวันนี้ ผมขอฝากคำพูดนี้ถึงลูกๆทุกคนครับ ลูกไม่จำเป็นต้องสร้างอะไรที่ยิ่งใหญ่หรอก ขอเพียงแค่สร้างรอยยิ้มให้กับคุณแม่ของคุณทุกวันพอแล้วครับ แล้วกลับมาพบกันสัปดาห์หน้าครับกับรายการคนตัวเบารายการที่มุ่งมั่นตั้งใจที่จะให้คุณผู้ชมเข้าใจความจริงเพื่อมีชีวิตที่เบาสบายครับ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ รายการคนตัวเบาขอขอบคุณ Lowland Nature Code King Stella น้ำมันงาจีนตรามังกรคู่